ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คืออะไร ให้พวกเรานึกดูทีนี้ ตั้งแต่เราเกิดมา มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง มันเจือปนด้วยความทุกข์ กว่าจะเป็นเด็ก ต่อมาอีก พอเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง ในเมื่อมาแต่งงาน คิดว่าจะมีความสุข ใน แฟนของเราฝ่ายหญิงฝ่ายชาย ไม่ถูกใจอีก ทุกข์อีก เอาอยากจะได้ลูก พอได้ลูกขึ้นมาอีก ลูกไม่ได้อย่างใจอีก ทุกข์ใจอีก จนเป็นผู้ใหญ่ ดูแลครอบครัวสามีภรรยา เวลาเห็นคนที่รักชอบมา ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีอกดีใจ เวลาเขาดุด่าว่ากล่าวเขาทำไม่ถูกใจ เราก็ทุกข์ใจอีก หาเงินบางทีได้เงินมาก็ ใส่กระเป๋าเข้ามาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พอเงินขาดไปก็หน้า งิ้วคิ้วขมวด ถึงจะมีเงินมากขนาดไหนก็เถอะ แต่ในจิตในใจบางสิ่งบางอย่าง มันมีความทุกข์อยู่ทุกระดับ แล้วจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร นี่แหละ พระพุทธองค์ท่านก็บอกว่า ให้ย้อนกลับมาหาดูตนเอง อย่าลืมตัว มองดูใจ ด้วยสติและก็ปัญญามองใจของตนเอง แนวความคิดของตนเอง สิ่งไหนที่มันเป็นธรรม ทางภายนอกก็ทำให้มันถูกต้อง ในการอยู่เรื่องการกับมีการเสียสละ เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกัน มีเมตตาต่อกัน พูดจาพาที เป็นสัมมาทิฏฐิ คือคิดดี ทำดีพูดดี อย่าไปคิดชั่ว ทำชั่ว พูดชั่ว สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ สิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดี ทำดีที่สุดนะ ขณะเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ สรุปแล้วก็คือมัน มันคนละพลิกฝ่ามือ พลิกคว่ำพลิกหงายนั่นเอง ความสุขในใจของพวกเรา ความสุขและความทุกข์มันอยู่ในจุดนั้น ถ้าเป็นอนิจจังอยู่ สิ่งไหนที่มันไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งไหนที่เป็นทุกข์ สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางอยู่ที่ใจ นั่นแหละ บรมสุข ตามแนวแถวของพุทธะนะ